ลูกแมว5ตัวคุณครูเลี้ยงไว้ น้องดาขอให้แบ่งไป1ตัว ลูกแมว5ตัวก็เหลือน้อยลงไป นับดูใหม่แล้วลูกแมวกี่ตัว 1 2 3 4 ลูกแมว4ตัวน้องดาเลี้ยงไว้ น้องนิวขอให้แบ่งไป1ตัว ลูกแมว5ตัวก็เหลือน้อยลงไป นับดูใหม่แล้วลูกแมวกี่ตัว 1 2 3 ลูกแมว3ตัวน้องนิวเลี้ยงไว้ น้องเฟรมขอให้แบ่งไป1ตัว ลูกแมว3ตัวก็เหลือน้อยลงไป นับดูใหม่แล้วลูกแมวกี่ตัว 1 2 ลูกแมว2ตัวน้องปานเลี้ยงไว้ รจนาขอให้แบ่งไป1ตัว ลูกแมว2ตัวก็เหลือน้อยลงไป นับดูใหม่แล้วลูกแมวกี่ตัว อันนี้เป็นการลบ ฝนตกพลำพลำแม่ดำกางร่ม แกเดินก้มก้มอยู่ข้างกำแพง ประเดี๋ยวแดดออก แกบอกพ่อแดงฉันไม่มีแรง หุบร่มให้ที่ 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 ฝนตกจักจักมือซ้ายหิ้วปลา มือขวาหิ้วผัก พอถึงที่พักก็วางผักวางปลา พอถึงศาลาก็วางปลาวางผัก ฝนตกจักจักมือซ้ายหิ้วปลา มือขวาหิ้วผัก พอถึงที่พักก็วางผักวางปลา พอถึงศาลาก็วางปลาวางผัก ฝนตกจักจักมือซ้ายหิ้วปลา มือขวาหิ้วผัก พอถึงที่พักก็วางผักวางปลา พอถึงศาลาก็วางปลาวางผัก ฝนตกจักจักมือซ้ายหิ้วปลา มือขวาหิ้วผัก พอถึงที่พักก็วางผักวางปลา พอถึงศาลาก็วางปลาวางผัก อันนี้ก็คือคุณครูพูดและให้เด็กๆพูดตามนะคะ เป็นการฝึกการพูดฝึกภาษานะคะ พูดซ้ำๆเลย วันนี้เรามาเรียนเรื่องฝนกันนะคะ เสียงฝนที่หล่นจากฟ้าสาดซัดมาหนาวเย็นกระไร เด็กเอ๋ยอย่าออกไปไหนเปียกฝนไปจะเป็นหวัดเอ๋ยฮัดใช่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 เสียงฝนที่หล่นจากฟ้าสาดซัดมาหนาวเย็นกระไร เด็กเอ๋ยอย่าออกไปไหนเปียกฝนไปจะเป็นหวัดเอ๋ยฮัดใช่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 เสียงฝนที่หล่นจากฟ้าสาดซัดมาหนาวเย็นกระไร เด็กๆอย่าออกไปไหนเปียกฝนไปจะเป็นหวัดเอ่ยฮัดใช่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 เสียงฝนที่หล่นจากฟ้าสาดซัดมาหนาวเย็นกระไรเด็ก วันนี้เราจะมาร้องเพลงเก็บเด็กกันนะคะ อันนี้สามารถให้เด็กๆจับมือกันก็ได้นะคะ ฉันกับเธอ เธอกับฉัน เรารักกันและเป็นเพื่อนกันเลื่อมแขนอบอุ่น ฉันจะจับมือเธอเอาไว้ ให้เข้าใจว่าฉันรักเธอ ลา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 ฉันกับเธอ เธอกับฉัน เรารักกันและเป็นเพื่อนกันด้วยอ้อมแขนอบอุ่น ฉันจะจับมือเธอเอาไว้ ให้เข้าใจว่าฉันรักเธอ ลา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 ฉันกับเธอ เธอกับ มา ร้องเพลงเก็บเด็กกันนะคะ พายพายพายแล้วก็แจวแจวแจวอ่ะพายพายพายแล้วก็แจวแจวแจวแสนสนุกแสนสบายมานั่งเรือพายเรือแจวอันนี้ให้เด็กทำท่าประกอบไปด้วยก็ได้นะคะกำหมัดไว้แล้วก็ ทำท่าพายเรือพายพายพายแล้วก็แจวแจวแจวอ่ะพายพายพายแล้วก็แจวแจวแจวแสนสนุกแสนสบายมานั่งเรือพายเรือแจวเย่ อันนี้เด็กๆก็จะได้ ฝึก ออกเสียงไปด้วยแล้วก็ฝึกได้ออกกำลังกายไปด้วยนะคะฝึกกล้ามเนื้อไปด้วยพายพายพายแล้วก็แจวแจวแจวพายพายพายแล้วก็แจวแจวแจวแสนสนุกแสนสบายมานั่งเรือพายเรือแจวอ่ะพายพายพายแล้วก็แจวแจวแจวอ่ะพายพายพายแล้วก็แจวแจวแจวแสนสนุกแสนสบายมานั่งเรือพายเรือแจว อันนี้คุณครูก็เพิ่มระดับความเร็ว วันนี้เรามาฝึกเรื่องทิศทางกันนะคะ ซ้ายขวาหน้าหลัง เธอจ้า เธอจ้า เอ๊ะ เธอเดินอยู่ตรงไหน สงสัย สงสัย ฉันต้องลองมองดูให้ดี ทางซ้าย ทางขวา ข้างหน้าหรือว่าข้างหลัง ข้างบน ข้างล่าง ตรงกลาง เอ๊ะ ตรงไหนดี นิวจ้า นิวจ้า เอ๊ะ นิวนั้นอยู่ตรงไหน สงสัย สงสัย ฉันต้องลองมองดูให้ดี ทางซ้าย ทางขวา ข้างหน้าหรือว่าข้างหลัง ข้างบน ข้างล่าง ตรงกลาง เอ๊ะ ตรงไหนดี อันนี้คุณครูก็จะสอนเรื่องทิศทาง เรื่องซ้าย เรื่องขวานะคะ แล้วก็ถามเด็กๆก็ได้ ถามเด็กๆในห้องให้ทุกคนมีส่วนร่วมนะคะ ว่า เอ๊ะ น้องนิวเนี่ยอยู่ข้างซ้ายหรืออยู่ข้างขวาของคุณครูนะ อยู่ข้างหน้าหรืออยู่ข้างหลังนะ คุณครูก็ร้องเพลงซ้ายแล้วก็ซ้าย เราฝึกเรื่องทิศทางนะคะ ออกกำลังกายไปด้วยก็ได้ อย่างเช่นก้าวขาไปทางซ้ายแล้วก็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 ซ้าย แล้วก้าวไปข้างขวาก็ขวาแล้วก็ขวาแล้วก็ขวาแล้วก็ขวา ไปข้างหน้าก็หน้าแล้วก็หน้าแล้วก็หน้าแล้วก็หน้า หลังแล้วก็หลังแล้วก็หลังแล้วก็หลัง บนแล้วก็บนแล้วก็บนแล้วก็บนก็กระโดดนะคะ ล่างแล้วก็ล่างแล้วก็ล่างก็ย่อลงอย่างนี้นะคะ เป็นการออกกำลังกายไปด้วยในตัว หรือว่าเปลี่ยนเป็นกระโดดซ้ายแล้วก็ซ้ายแล้วก็ซ้ายแล้วก็ซ้าย ขวาแล้วก็ขวาแล้วก็ขวาแล้วก็ขวา หน้าแล้วก็หน้าแล้วก็หน้าแล้วก็หน้า หลังแล้วก็หลังแล้วก็หลังแล้วก็บน หลังแล้วก็บน บนแล้วก็บนแล้วก็บนกระโดดขึ้นไป แล้วก็ล่างแล้วก็ย่อลงนะคะ อันนี้ออกกำลังกายไปด้วยในตัว แล้วก็ เด็กๆก็จะสนุกสนาน แล้วก็ได้จดจำทิศทางไปด้วยนะคะ ซ้ายขวาหน้าหลังบนล่าง เธอจ้า เธอจ้า เอ๊ะ เธอนั้นอยู่ตรงไหน สงสัย สงสัย ฉันต้องลองมองดูให้ดี ทางซ้าย อันนี้มาฝึกกล้ามเนื้อกันนะคะ กำมือแล้วแบ กำมือแล้วแบ ตบให้มีเสียงดัง ตบให้มีเสียงดัง ตายเต้าตามกัน ตายเต้าตามกัน ตายให้ถึงลูกค้าง ตายให้ถึงใบหู ดึงหูสิอะ ดึงหูสิอะ แล้วคุณครูก็บอกให้เด็กๆทำตาโตๆ อ้าปากกว้างๆ แลบลิ้นยาวๆ ส่งเสียงดังๆ แล้วเด็กก็จะกรี๊ดออกมาดังๆ นะคะ เป็นการฝึกเสียงนะคะ ให้เด็กๆวอร์มเสียงในการอ่านหนังสือในตอนเช้านะคะ กำมือแล้วแบ กำมือแล้วแบ ตบให้มีเสียงดัง ตบให้มีเสียงดัง ตายเต้าตามกัน ตายเต้าตามกัน ตายให้ถึงลูกค้าง ตายให้ถึงใบหู ดึงหูสิอะดึงหูสิอะทำตาโตๆอ้าปากกว้างๆแลบลิ้นยาวๆส่งเสียงดังๆเราจะมาฝึกพูดกันนะคะวันนี้เป็นคำของจองนะคะคุณครูพูดและเด็กๆพูดตามนะคะมีผีในห้องนี้ดูดีๆผีตัวดำผมยาวดูน่าขำผีตัวดำจำให้ดีมีผีในห้องนี้ดูดีๆผีตัวดำผมยาวดูน่าขำผีตัวดำจำให้ดีมีผีในห้องนี้ดูดีๆผีตัวดำผมยาวดูน่าขำผีตัวดำจำให้ดีมีผีในห้องนี้ดูดีๆผีตัวดำผมยาวดูน่าขำผีตัวดำจำให้ดีมีผีในห้องนี้ดูดีๆผีตัวดำผมยาวดูน่าขำผีตัวดำจำให้